พ่อแม่นี่เหลืออดแล้วจริงๆค่ะ ลูกนี่เป็นทาสยาเสพติดถึงขั้นต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อยละเพราะว่าลูกบังคับพ่อแม่ ให้ยกทีวีไปจำนำนะคะแล้วนำเงินไปซื้อยาเสพค่ะ
เอาเอากฎหมายมาคุยกับผมก่อนนะ
นั่งลงก่อนครับไม่เป็นไร
ก่อนที่มาล็อกผมแล้ว
พี่เปิดไฟหน่อยพี่เปิดไฟหน่อย
ไม่ใช่คือแม่
ผมไม่ได้อาละวาดให้พ่อกับแม่นะครับ
ไม่ได้อาละวาดแต่พี่ไม่ได้จับเอง
เอก็เอผม
เข้าใจอยู่
ผมคุยกับพ่อกับแม่ครอบครัวครอบครัว
เข้าใจอยู่พี่เข้าใจพี่ไม่ได้
คุณน้าคุณคุยกับผมก่อน
พี่ไม่ได้จับเองเข้าใจไหมเนี่ย พี่ไม่มาจับเองนะเนี่ย
ผมไม่ได้ป่วยครับเพราะว่าผมป่วยเอาคุยกับด้วยเหตุผลดีกว่า
ไม่ได้ แต่ไม่พอพ่อกับแม่ไม่สบายใจพี่จะพาไปคุยที่โรงพยาบาลก่อน
นี่ค่ะทำขัดขืนกับตำรวจนะคะทำตาแข็งใส่ตำรวจด้วยถ้าไม่ถ้าไม่เบอร์หน้านี่จะได้เห็นเลยว่าเขาทำตาแข็งใส่เลยนะคะนายชัชวาลอายุ ยี่สิบ ปีค่ะถูกจับกุมตัวที่บ้านบ้านเนี่ยอยู่ในสวนยางที่บ้านห้วยสีเสียดอำเภอเมืองเลยนะคะเพราะพ่อแม่บอกว่าทนไม่ไหวแล้วจริงๆคุณเจ้าหน้าที่ ลูกฉันเนี่ยเสพยาบ้ามาตั้งแต่ตอนเรียนชั้นมัธยมแล้ว ชอบอาละวาดเวลาไม่ให้เงินไปซื้อยาเสพเนี่ย ก็จะอาละวาดประจำเลยวันเนี้ย ถึงจุดแบบที่พ่อแม่คือเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วเพราะลูกบังคับให้ขนทีวีไปจำนำจะได้นำเงินมาซื้อยาบ้าก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยเถอะพาลูกไปบำบัดทีนะคะ แล้วทีนี้คนก่อเหตุนายชัชวาลเนี่ยก็ยอมรับว่าเสพยาบ้าจริงไม่ต่ำกว่าวันละสามเม็ดแต่ไม่ได้ติดนะ ไม่ได้ติดยาแค่เสพแค่วันละไม่ต่ำกว่าสามเม็ดเท่านั้นเอง แม่
มันคือติดค่ะแบบนั้นน่ะ
ก็ยัง นะ
เรียกว่าติดค่ะ
เออนะเอายอมรับว่าให้พ่อแม่นำทรัพย์สิน ไปขายไปจำนำจริงแต่ทำไมล่ะก็ทรัพย์สินนั้นมันของผมแน่ยังจะว่าอย่างนั้นอีกนะคะก็จะได้นำเงินมาจ่ายในครอบครัวเอาฟังเสียงลูกกันหน่อยค่ะ
พูดแบบ
เอพักแต่ไม่ได้ติดขนาดนั้นถ้าติดคือต่อเนื่องคือวุ่นวายทะเลาะพ่อกับแม่
วันหนึ่งกี่เม็ดเอาเอาวันหนึ่งกี่เม็ด
ก็ตามเงินครับไม่ได้บังคับจิตใจพ่อแม่ครับ
อย่างต่ำเลยวันละกี่เม็ด
สามเม็ดแอลกอฮอล์ครับ
ให้พ่อแม่เอาทีวีไปจำนำนี่จะไปซื้อยาหรือว่าเอามาใช้
เอามาไว้ใช้ครับพ่อกับแม่ไม่เคยบอกเลยว่าพ่อกับแม่ไหวเท่าไหร่มีแต่โกหกลูก
โอ้โหจูนกันใหม่ดีกว่ามั้งเพราะโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองนะคะ
ครับ อ่า
ก็พากันไปไปบำบัดดีกว่า
ครับ
อ่ะตำรวจนำตัวนายชัชวาลนะคะส่งไปบำบัดตามขั้นตอนนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ